อ่ะสวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งทีมงาน Move to Heaven นะครับ
พอกับพี่กับป๊า ค่ะ
กับผม
ย้ายพอเลยค่ะ
แฟรงเกนสไตน์ป๊าป๊าโอ้ยผมพี่ไม่แนะนำตัวเลยเหรอเผื่อคนเขาเข้ามาดูคลิปเขาจะได้เข้าใจนี่คือคนละคลิปแล้วนะ รีบไปไหนเนี่ยไปไปทุกคนบ
อันนี้ทำอะไรลื้อเยอะ
อะไรวะเนี่ย
ลื้อเยอะลื้อเยอะ ลื้อเยอะเลย
หรืออะไรวะเนี่ย
อย่าลืมสีนี้เป็นยังไง
อันไหนบาธรูมวะเนี่ย
ป๊าป๊า
อ๋อโอเค
ใจเย็นๆนะ
ป๊าป๊าเราต้องใช้ข้างล่างตรงนั้นด้วยเห็นไหม อันนั้น
เอาของ
โอ้ยเราทำอะไรก่อนละไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยอ่ะลือก่อนเถอะ
แป๊บนึง
ได้ไหมเขาทำของหก นี่ไงป๊ามาถ่าย
เดี๋ยวผมบอกเอง
อันนั้นค่ะเขารู้ว่านี่ทางไหน
เอาทุกคนดูคนละห้องคนละห้อง
ป๊าป๊าเขารู้ว่านี่ทางไหน
อันนี้ทำกระเบื้องนะต้องรื้อออกก่อน
ป๊าป๊าเขารู้ว่านี่ทางนี้ กระเบื้องนะ อะไรเป็นกระเบื้องนะ กระเบื้องไม่อันนี้มันสีกระเบื้อง
นี่ทาสีดีกว่าทาสีดีกว่าใครเก่งทาสี
อันนี้กระเบื้อง
โอ้ยของมาส่งไม่ ว่างดูเลยเนี่ย
วันนี้แหละนี้ อันนี้กระเบื้องดูป๊าป๊าบอกให้ทากระเบื้องใช่ไหม
ใจเย็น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 
แป๊บเดียวทุกคนใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเพิ่งเลิกค่ะ
ลื้อก่อนลื้อก่อน
ดูนะ
ถูกเหรอ
ดู
เขาคิดว่าไม่ถูก
โอ้ยมันมาส่งของไม่เสร็จอะไรเนี่ย
แข่งงานไง
เฮ้ยมันส่งแผงงานหลายๆรอบวะ
ป๋าก็ลองดูสิอันเนี้ย
เอ๋อ๋อมีสองแบบ
อ๋อมีออเดอร์มาเลยอะ
นี่ตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะวอลเปเปอร์ทาข้างบน
แล้วเขางง อ๋อรู้แล้วถังสีอันนี้ไงเอาไปทาข้างบน แล้วมีคนทำ
แป๊บนึงทุกคนแป๊บนึง
หก
พี่พอใจเย็นๆเลิก
พอรู้นะ
เดี๋ยวนะ โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ทางสีเราไปทาข้างบนนะโอ้ย
เพียงรับที่ เพียงรับได้ไหม
เดี๋ยวนะ
ทุกคนดูก่อน นี่วอลเปเปอร์ห้องนี้
โอ้ยจะวางไหนเนี่ย
ถังสีมีสังสีด้วยเหรอ
โอ้ยสีมันหก
โหมันเยอะมากเลยผมหมางงมากเลยวะ
เขา งงแล้วอ่ะ ป๊าเนี่ยมันเป็นกระเบื้อง
เราเอาทีละห้องสิทุกคนใจเย็นจะเอาห้องไหนก่อน
อ๋อห้องบนดีกว่านะห้องบนง่ายดีมาก
ห้องบนเหรอของมันมาแล้วเหรอ
พอสีมันหกนะรู้ไหม ใช่
อ่ะ ห้องบนคือห้องนี้ใช่ไหม อ่ะต้องทาวอลเปเปอร์เนี่ยลายนี้มียัง เนี่ยสีนี้เหรอเออเป็นสีเหรอวะทาเลย
เออ ใช่สิ
ไปเลยไปเลย ห้องบนก่อนอะ
นี่ไง
ไม่ใช่นะเพียงอันนั้นต้องเป็นสีม่วง ต้องเป็นวอลเปเปอร์สีม่วง
ห้องไหนแน่ bathroom เออ
หมาม้าไม่ใช่ห้องนั้น หรือเลย
เดี๋ยวลื้อเดี๋ยวลื้อ
นี่วอลเปเปอร์นี้ต้องใช้อันนี้
เยอะมากพอใกล้จะเสร็จแล้วใช่ไหม
เออทาเสร็จยัง
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวต้องรอทดสอบ
วอลเปเปอร์เหรอ
นี่สีม่วงนู่น นั่นแหละวอลเวอร์ด้านขวานั่นขวาล่าง
แล้วกาวอยู่ไหนวะ ถังกาวอยู่ข้างนอก
ถังกาวอยู่ขวาบนขวาบน
เสร็จแล้วกำแพง
ขวาบน
ชั้นด้านบนเสร็จแล้ว พ่อหยิบออกไป
เอาออกไปเลยอันไหนเสร็จแล้วเคลียร์เลย
อันไหนเสร็จเอาออกไป
ใครจะมาทาวอลเปเปอร์กับหมาม้า
ผม
เดี๋ยวแทกาวก่อน
อันนี้
เฮ้ยใครไปช่วยหมาม้าไวเปอร์ดีกว่าป้าดูแบบก่อน
วอลเปเปอร์
มาจะทากาวพี่พอมานี่
อะไรเหรอ
นี่เป็นอย่างนั้นสีนั้นโอเคไหม
เอาใครอะ
อันไหนอันนี้เหรอ
เพียง
อะไร
ไปปูพื้นดีกว่าเอาพรมนี้ปูพื้นห้องนี้
มามาจะทายยังเนี่ย โอ้ยเดี๋ยว
ทาแล้ว เดี๋ยวมันติดกันโอ้ยโอ้ย
มีคนมาเยอะมากเขาเกลียด
อ่ะพี่พอ
ไปเดียว โอ้ยอย่าให้เขาไปไหนกันเนี่ยโอ้
เพียงออกขวาเลยลูก
เขาติดสี
สีไปทิ้งก่อนไหม
มามา โอ้ยไปผิดทาง
เอาพี่พออ่ะ
มีสีห้องนี้อยู่เหรอ
ออกไปก่อน
เดี๋ยวพอนี้เดี๋ยว
ย้ายไปตรงนั้นก่อน
วางเลยเพียงให้เพียงปูนั้น
อ่ะพี่พอมา พร้อมยังอ่ะไปพี่พออ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวทาให้ไหม
ยัง ไม่เป็นไรทาทัน
อ่ะพี่พอ
เอาไป
แป๊บนึงวางนี่
ได้ไหมพอทันไหมไม่ทันเอาใหม่
ทัน
อ่ะพอมา
เนี่ย เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เพียงได้ไหมลูก
สีม่วงเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาออกไปให้
อ่ะพี่พอ อ่ะ
เสร็จแล้วเหรอเพียง
ฮะ
พอมานี่
งั้นเพียงช่วยป้าดูนี้หน่อยสิ
โอเค
ห้องเนี้ย ใช้สีไหนทาอันนี้ป่ะ อันนี้ใช่ไหมไปทาเลย
โอเค
เยี่ยมมากพอ อ่ะเหลือผนังด้านนี้ เฮ้ยทำไมด้านนี้ไม่ต้องอ่ะ หรือต้องรื้อก่อนไหมเนี่ย
รื้อก่อนหรือยัง รื้อไหม
อันนี้ยังไม่ได้
รื้อ
มาผมรื้อเองลบ
แล้วถ้าจะเอาถัง
ไป
เอามาเร็ว
อ่ะเรียบร้อยแล้วนะห้องนี้
เพียงทาได้ไหมลูกห้องนั้นน่ะ
เอาวอลเปเปอร์ออกมาก่อน
กำแพงเสร็จแล้ว
แล้วเราไปไหนต่อวะเนี่ยพอ
เฮ้ยไม่ใช่อ่ะเพียง
ใช่ มีลายนี้ตรงนี้
มันสลับกันเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อมีสองแบบเว้ยแป๊บนึงนะ
Living room
เดี๋ยวผมดูนี้ก่อน ถูกละเพียงทาต่อเลย มีสองแบบ
Bathroom เอ๊ะพี่พอ bathroom ยังไม่เสร็จ bathroom เหลือทาสี
เหมือนเราต้องรู้ให้ถูกอะจริงไหม
อ๋อเสร็จแล้ว
เพียงทำต่อเลยลูก
เหมือนเราต้องดู แยกมันให้ถูกจริงไหมป๊าป๊า
งงเหมือนกัน
ไอ้กลางอีก
คนละอัน มันมีสองแบบ
อ้าว
มันมีอันแบบหลอดใช่ไหมป๊าป๊า
แล้วเหลืออะไรให้ทำ
เราต้องทำสักแบบหนึ่งให้เสร็จอ่ะเนี่ยแหละห้องเพียงแหละแบบช่วยเพียงเลยทุกคน
แล้วกระเบื้องอันนี้เก็บแล้วนะทางเนี้ย
เก็บเลยเก็บเลย
ถังปูนด้วยใช่ไหม
มันคืบหน้าอยู่ใช่เอาออกมาให้หมด
ไม่ต้องช่วยเขาหรอกเขาก็จะเสร็จแล้ว
เพียงเสร็จแล้วออกมาเลยออกมาให้หมด
ยังไม่เสร็จหรอมั้งขอดูอีกอันหนึ่งหน่อย เสร็จแล้ว
มาเลยออกมาเลยลูก
เอาแล้วมันจะเทกาวทำไม
เฮ้ยเก่งเหมือนกันนะเนี่ยมั่วมากเลยเนี่ย
ป๊ามันเหมือนแบบจะมีอันหลอกด้วยใช่ไหม
เขามี2แบบให้เราเลือกไง โอเคจริงๆแต่ละคลิปเราเร็วมากเลยนะครับอ่ะมาทีละคนเลยครับ
มาก่อน
มาก่อนเลย
สำหรับวันนี้
โห
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะ
สวยมากเลยอยากเห็นตัวจริงมากเลยอะได้ยินเสียงอะ
สวยเหมือนเสียงนี่แหละค่ะ
เอาต่อไป
ถือว่าไม่สวย
อ่ะใครต่อไป อ่ะมา
โอเค
เสร็จอย่างเนี้ย ฟังรู้เรื่องไหมเนี่ยอ่ะต่อไปใคร
และจากวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
กดกระดิ่งอ่ะ
สำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ